สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปมาหลาย week มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าคลิปเนี่ยไงเดี๋ยวจูนขอเมาท์มอยสักประมาณครึ่งนาทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยอะค่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยจูนค่อนข้างที่จะยุ่งกับเรื่องส่วนตัวนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องทำวีซ่านะคะ แล้วก็จูนกำลังสมัครวีซ่าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวีซ่า resident ของที่นี่ค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าไปโฟกัสเรื่องเหล่านั้นก่อนนะคะ เลยทำให้ไม่มีเวลามาทำคลิป แต่ทีนี้ในระหว่างนี้นะคะ จูนน่ะได้รับของจากไทยนะคะ คือเป็นของที่จูนแบบว่าสั่งจากที่ไทยแล้วก็ให้เพื่อนน่ะช่วยรวบรวมส่งมาให้ที่นิวซีแลนด์ค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะขอมาทำคลิปนะคะ เปิดกล่องอันนี้ให้เพื่อนๆดูกันว่าของที่จูนน่ะส่งมาจากไทยเนาะด้วยมูลค่าส่ง 4,800 บาท อันนี้คือมูลค่าเฉพาะค่าส่งอย่างเดียวนะคะ ไม่รวมค่าของข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ค่ะเพื่อจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันว่าถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ยแล้วเราอยากที่จะสั่งของบางอย่างเนี่ยที่มันไม่มีขายที่นิวซีแลนด์เนี่ยมาที่ไทยนะคะ จะเสียค่าส่งเท่าไหร่แล้วก็ของข้างในอ่ะมีอะไรโดนภาษีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของจูนเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยไม่โดนภาษีเลยค่ะ แล้วก็เร็วมากๆประมาณอาทิตย์เดียวเองได้ของแล้ว ส่งด้วยบริการของบริษัท DHL ค่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าของที่จูนสั่งมีอะไรบ้างเนาะโอ้ยแพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยอะอันนี้เพื่อนบอกว่าที่บริษัทเขาแพ็คให้ด้วยนะ เพราะว่าส่งของไปที่บริษัทเนี่ย บริษัทที่เป็นตัวแทนรับส่งของเนี่ย DHL เนี่ยเขาจะต้องเช็คของข้างในด้วยว่าของข้างในมีอะไรบ้าง เป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วก็ถ้าถามว่าส่งอะไรได้บ้างเนี่ยจูนแนะนำให้ไปดูรายละเอียดตามบริษัทขนส่งนะคะ ว่าเขาให้ส่งอะไรได้บ้างแล้วก็ห้ามอะไรบ้าง เพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะจูนจำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาสิ่งแรกก็คือเป็นรองเท้า2คู่ค่ะ มาดูกัน ทำไมจะต้องส่งรองเท้ามาที่นิวซีแลนด์แล้วที่นิวซีแลนด์ไม่มีรองเท้าใส่ในบ้านขายเหรอ จะบอกว่าที่นิวซีแลนด์มีรองเท้าใส่ในบ้านขายนะคะ แต่ตัวจูนเนี่ยมีความเรื่องมากนิดนึงก็คือชอบรองเท้าใส่ในบ้านของยี่ห้อ Uniqlo มากๆค่ะ ใครที่ใช้ของ Uniqlo อยู่เนี่ยน่าจะพอนึกภาพออกนะว่าตัวรองเท้าใส่ในบ้านของ Uniqlo เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ตัวจูนนะเวลากลับไทยทุกปีนะจูนจะต้องซื้อรองเท้าตรงเนี้ยกลับมาด้วย แต่ทีเนี้ยด้วยความติดโควิดเนาะไม่ได้กลับไทยแล้วรองเท้าที่ใส่เนี่ยมันมีความเน่าความเยินความสกปรกเยอะแล้วเนี่ยก็เลยต้องซื้อมาค่ะเนี่ยให้ดูก็จะมี2คู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นคู่ของผู้หญิงคู่นึงแล้วก็มีคู่ของคุณผู้ชายคู่นึงค่ะ ตรงเนี้ยของ Uniqlo เนี่ยของจูนเนี่ยอยู่ที่ราคา390 ของผู้ชายเนี่ยรุ่น390หมดก็เลยให้เพื่อนซื้อมาเป็นรุ่น590ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะพอๆกันทนมากบอกเลยจูนใช้มา2ปีนะ พื้นยังไม่ยุบจูนอ่ะลองใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้าใส่ในบ้านของที่นิวซีแลนด์หลายๆไอ้นี่และหลายๆยี่ห้อแล้วใส่ไม่นานก็ยุบไม่ชอบก็เลยต้องเป็น Uniqlo ค่ะอันต่อไปที่เปิดมาเจอก็คือพริกทอดของพิมรี่พายเห็นคนไลฟ์ขายกันแล้วก็อยากกินไงก็เลยบอกเพื่อนว่า อยากกินว่ะไปหาซื้อมาให้กูหน่อยซิอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไปซื้อมานะคะซื้อมาให้ได้มีอยู่ที่กัน4รสด้วยกันมีรสไข่เค็มคางกุ้งแล้วก็มีรสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้มยำ มีรสโนริวาซาบิ เป็นไงวะนึกไม่ออกแล้วก็มีรสต้มยำค่ะมี4รสด้วยกันก็เดี๋ยว มากินกันแต่เป็นห่อเล็กเนาะก็เอามากินให้หายอยากเห็นใครๆก็บอกว่าอร่อยก็เลย ลองสั่งมากินดูแต่จะบอกว่าที่นิวซีแลนด์จนเห็นคนไทยอ่ะเอามาขายนะคะ มีอยู่หลายรสอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอดีเห็นว่าเพื่อนจะส่งของมาแล้วก็เลยฝากให้เพื่อนหาซื้อมาด้วยเลยดีกว่าอันต่อไปอันนี้เป็นสายคล้องมาร์คอันนี้ไม่ได้ฝากเพื่อนซื้อนะแต่เพื่อนบอกบ่นๆเกริ่นๆกับเพื่อนว่าเดี๋ยวนี้ต้องใส่มาร์คบ่อยเลยอยากได้สายคล้องมาร์คนางก็ไปหามาให้มีความรุงริงรุงริงอยู่ อันต่อไปนะคะที่นางส่งมาให้มันมีหลายอย่างที่จูนไม่ได้สั่งแต่นางอะส่งมาให้เพราะนางบอกว่าซื้อมาหลายอันแล้วใช้ดีก็อยากมาแบ่งใช้ด้วยคนนี้เป็นเพื่อนสนิทจูนอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะเป็นแปรงสีฟันที่นางส่งมาบอกว่าฉันว่ามันใช้ดีนะแกฉันเลยแบ่งมาให้แกใช้ด้วยก็ได้แปรงสีฟันมาด้วยอีก4อันสิ่งที่จูนฝากเพื่อนซื้อก็คือครีมกันแดดของ Biore ค่ะกับของอเนซ่านะคะ3อันนี้ใครที่เคยใช้ครีมกันแดดน่ะ3ยี่ห้อ3ตัวนี้จูนเชื่อว่าจะรู้เลยว่ามันดียังไงแต่ตัวนี้จูนยังไม่เคยใช้นะก็เดี๋ยวมาลองใช้ดูกันค่ะแต่จูนไม่ค่อยซีเรียสของแบรนด์ Biore เพราะตัวจูนเองเนี่ยถ้าใครที่ติดตามช่องจูนมาตั้งแต่แรกๆหรือรู้จักจูนทาง Facebook เนี่ยจะรู้เลยว่าตัวจูนเนี่ยขายของออนไลน์เป็นพวกกลุ่มสกินแคร์นะคะแล้วก็เป็นพวกหนังสือเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครีมกันแดดอะที่จูนขายอยู่เป็นประจำแล้วขายดีมากของร้านจูนคือตัวนี้ก็เราใช้เองแล้วก็ว่าดีแล้วก็มาขายด้วยแต่ทีนี้อันนี้ไม่ได้สั่งมาขายสั่งมาใช้เองค่ะอันต่อไปก็จะมีอันนี้เป็นโฟมล้างหน้านะอันนี้เพื่อนส่งมาให้เพื่อนบอกว่าใช้ดีของ BSC ค่ะอันนี้เพื่อนบอกว่าใช้ดีนี่นางก็เลยบอกว่าแบ่งมาให้ใช้ด้วยนะคะส่งมาให้3ขวดปั๊มแล้วก็ตัวจูนเองเนี่ยสั่งตัวสครับผิวหน้าของแบรนด์ของคุณโอปอที่เป็นดาราค่ะที่เขาทำ เขาเรียกว่าไงที่เขาทำตัวสกินแคร์ขายเนาะสั่งมาอยากจะลองคิดว่าถ้าใช้แล้วดีเนี่ยจะทำรีวิวแล้วอยากจะสมัครเป็นตัวแทนขายเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยมาเมาท์มอยกันค่ะก็เลยเอ๊ะเอามาลองใช้ก่อนตัวจูนเองเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเกิดใช้อะไรแล้วใช้ดีอ่ะถึงจะกล้าขายนะถ้าอะไรที่ไม่เคยใช้อ่ะจะไม่เอามาขายเพื่อนอ่ะจะรู้ว่าไอ้ของที่จูนขายที่ร้านเนี่ยจะเป็นของที่จูนเคยใช้แล้วทั้งนั้นอันต่อไปก็จะเป็นของคุณโอปอด้วยเหมือนกันค่ะเป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะสบู่หน้าแล้วก็เป็นสบู่กาแฟสครับค่ะเอามาลองใช้ได้เหมือนกัน ดีไม่ดีเดี๋ยวมารอดูรีวิวเนาะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นของ Laneige ค่ะอันนี้เป็น Laneige ตัว ตัวทดลองใช้นะคะไซเล็กอันนี้เป็นของที่จูนสั่งมาขายที่ร้านแล้วก็ตัวจูนเองเนี่ยเพิ่งประกาศไม่ใช่เพิ่งประกาศสิก็เป็นปีปีแล้วแหละที่ประกาศปิดร้านไปนะคะแต่ว่ามันยังมีตัวของที่จูนสั่งเข้ามาแล้วก็มันยังดูเนาะมันยังใช้ได้ก็เลยส่งเข้ามาเอามาลองใช้ด้วยค่ะเดี๋ยวอันนี้คืออะไร วิตายแล้วนี่เพื่อนส่งแป้งมาให้ด้วย ส่งแป้งมาให้ด้วยนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันก็เลยเอามาใช้อะค่ะแต่เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะเดี๋ยวอาจจะขายด้วยเหมือนกันอันต่อไป ก็คือมีน้ำพริกนะคะมีพวกน้ำพริกไข่เค็มมีน้ำพริกแมงดาเนี่ยทั้งหมดเนี้ยจูนจะให้เพื่อนทำสติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์ชื่อมาให้ด้วยว่าอะไรคืออะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าทาง ที่นิวซีแลนด์เขาเปิดเนี่ยเขาจะต้องดูด้วยว่ามันคืออะไรแล้วถ้าเราไม่มีสติกเกอร์เนี่ยเราอาจจะโดนยึดได้เพราะเขาไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรค่ะอะไรก็ตามที่ไม่มีฉลากภาษาไทยเนี่ยแนะนำว่าต้องแบบนี้นะคะเนี่ยทำเป็นป้ายแปะเอาไว้ด้วยแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกเหล่าน้ำพริกต่างๆกระปุกเล็กๆน้อยๆเพื่อนซื้อมากระปุกน่ารักจังเลยอันนี้ก็มี กินอาทิตย์เดียวหมดแน่เลยอะ อันต่อไปนะคะก็จะมีเป็นพวกสกินแคร์ต่างๆที่ให้เพื่อนส่งมาโอ้เยอะมาก ใส่ทำรีวิวได้หลายคลิปเลยแหละมีทั้งของโคเซ่คลินิกนะคะมีของ SK2 โอ้ยมีหลายอย่างเลยแหละเป็นพวกสกินแคร์ตัวที่จูนเคยใช้อยู่นะคะจูนสั่งมา แล้วก็มีของลังโคมีตัวเช็ดโอ้ยมีหลายอย่างเลยของ ทำรีวิวได้อีกเยอะเลยอะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่จูนสั่งมาเยอะเลยก็คือเป็นตัวโรสโกค่ะถ้าเกิดคนที่ เขาเรียกว่าไงคนที่ใช้พวกเครื่องสำอางเนาะ หรือใช้สกินแคร์อาจจะเคยได้ยินบริษัทนี้เป็นบริษัทมาใหม่นะคะรู้สึกตั้งอยู่ได้ 3-4 ปีนี่แหละเป็นของคนไทยแล้วตัวจูนเองเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องการตลาดเท่าไหร่ก็คือไปอ่านรีวิวบางอย่างนะจากคนที่เขาทำรีวิวที่ไม่ได้เป็นรีวิวตัวแทนนะเป็นรีวิวตัวสินค้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสินค้าที่น่าสนใจก็เลยอยากที่จะสั่งมาลองใช้ดูนะคะคิดว่าถ้ามันใช้ดีเนี่ยก็อยากที่จะสมัครเป็นตัวแทนขายด้วยเหมือนกันแต่เรื่องนี้ยังไม่ต้องคุยในคลิปนี้เพราะว่า ขอใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงคนที่เคยติดตามจูนมาก่อนหน้านี้ก็จะรู้เนาะว่าสไตล์จูนเป็นคนขายของยังไงเนาะก็เงินก็อยากได้แต่เป็นคนไม่ได้หิวขนาดนั้นคือถ้าสมมติอะไรดีก็คือดีอะไรที่ว่าไม่ดีก็ว่าไปตามนั้นนะคะแต่คำว่า ไม่ดีเนี่ยจูนจะไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่าไม่ดีเพราะว่าสกินแคร์เนี่ยจะบอกได้เลยนะว่าสกินแคร์ที่ว่าดีที่สุดก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับเราหรือเราว่าดีก็อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีโครงสร้างผิวที่ไม่เหมือนกันเราต้องตามหาสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวเรานะคะแล้วก็เหมาะกับตัวเราให้ได้มากที่สุดค่ะจูนเลยไม่เคยเคลมว่าอันไหนคือไม่ดีไม่ควรใช้แต่ถ้าอันไหนมันเป็นเหมือนแบบว่ามันอันตรายอันนั้นแหละจูนจะบอกโอเคค่ะอันนี้เป็นกล่องที่เป็นมาสก์ Laneige นะคะเป็นตัว Sleeping Mask อันนี้ น่าจะใช้ได้เยอะอยู่ เนี่ยค่ะเป็นตัว sleeping mask ก็เอามาใช้มาค่ะ อันนี้น่าจะมีอยู่ประมาณหลายสิบกระปุก แล้วก็มีตัวคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีตัวครีม มีตัวโฟมล้างหน้า ก็เดี๋ยวจะลองใช้ให้หมดเลยค่ะว่าเป็นยังไง โอเค ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณ 9 โลกว่า ค่าส่ง 4,800 ถามจูนว่า คุ้มไหม ก็สำหรับจูนจูนโอเคนะ กับของที่เราอยากได้แล้วก็ส่งเข้ามา แล้วก็ราคาพอจ่ายได้ค่ะ วันนี้ก็เลยมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ส่งของมาที่นิวซีแลนด์เนี่ย ในราคา 4,800 บาท น้ำหนักประมาณเกือบ 10 โลเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้ที่จะวางแผนให้ได้ถูกทีเนี้ยค่าส่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่น้ำหนักอย่างเดียว มันต้องดูของขนาดกล่องด้วย เพราะว่ามันต้องไปวัดในเรื่องของการค่าระวางบนพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็มีคนแนะนำมาว่าถ้าไม่รีบนะ ส่งทางเรือก็จะได้ราคาถูกกว่านี้ เพราะนี้จุนส่งเป็น DHL ก็น่าจะเป็นทางเครื่องนะ เพราะว่าประมาณอาทิตย์เดียวเองของได้แล้วนะคะ โอเค คลิปนี้เมาส์มอยแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมาเมาส์มอยเมาส์มอยลิ้นพันกันเมาส์มอยด้วยเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งลืมกันไปนะ ในอาทิตย์นี้ไม่ใช่ในช่วงนี้ที่คลิปหายไปเพราะว่ายุ่งจริงๆแต่เดี๋ยวเพิ่ง นะ รู้สึกว่ามีของหายไปอย่างหนึ่งเพราะว่าฝากเพื่อนซื้อครีมตัว เอาไอ้เนี่ยกากเนื้อไม่เห็นมีเลยอะ ทำไมอะโดนยึดไปเหรอ ไม่มีอะ แต่เพื่อนเขาก็นี่แล้วนะ เพื่อนก็เขียนฉลากแปะแล้วนะ แต่มันไม่ได้อ่ะ คืออย่างนี้จูนฝากเพื่อนซื้อตัวครีมที่เป็นแบบว่าป้ายอะค่ะ ตัวจูนมีปัญหาเรื่องติ่งเนื้อตรงคอค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันจะต้องจี้ออก แต่จูนอะไปเห็นคนเขาทำครีมป้ายแล้วก็หลุด แล้วก็เพื่อนจูนใช้แล้วก็ว่าหลุด ก็เลยว่าสั่งมาจะมาใช้แต่ไม่มีของอะ หรือว่าโดนยึดไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ผ่านนะคะ หรือมันไม่มีอย่างที่บอกมันไม่มีฉลากภาษาอังกฤษเขียนว่าคืออะไรอะ ทางการก็สามารถที่จะแบบยึดไปได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปหาก่อน แล้วถ้าเกิดหาเจอไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวครีมตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ